ผลงานเพลงต่อไปครับ บุญวาสนาพามาพ่อสาวเท่า ตกหลุมหักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็น ขอสิได้บ่และขอเป็นบอยเฟนถ้าหากเนื้อเย็นยังบ่มี ใคร40 ปลายไว้กำลังห่าวเพิ่นว่าบักพร้าวนี่ยิ่งแก่ยิ่งมันสิห้างสิหมายบ่ใช่ประเด็นสำคัญขอรับอาสาพาเอ้ยลงจากคานบอกคำเดียวสั้นๆหลงหักสาวเท่าแหง สาวเท่ายอดฮิตเครื่องฟิตสตาร์ติดง่ายถ้าดองพอได้สิขายนามาแต่งได้เป็นลูกไผ่อีแม่คงดีใจแหงบ่ได้ตีทะเล แกล้งสาวเท่าดอกเดิ หักเธอหลายเด้อสาวเท่าหักเธอหลายเด้อสาวเท่าอยากได้เจ้าไปสอนบอนหากว่าทู่ขาดคู่ห่วมซ้อนความสอนด้วยห่วมซ้อนห่วมซ้อนอย่ามาพี่สิอาสาตำแหน่งปัญญาพร้อมยกให้เจ้าผู้งามซ้ำเท่าคอยแสนปลื้ม คอยแสนปลื้ม คุณแม่เสื้อแดงกับคุณแม่เสื้อขาวไม่นึกอยากจะฟ้อนบ้างแล้วครับ มาจะเอ่ยมา คุณพี่เสื้อสีดำครับ เจอกันหน้าเวทีหน่อยวะเด้อ บุญวาสนาพามาพ่อสาวเท่า ตกหลุมหักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็น ขอสิได้บ่และขอเป็นบอยเฟนถ้าหากเนื้อเย็นยังบ่มี ใคร40 ปลายไว้กำลังห่าวเพิ่นว่าบักพร้าวนี่ยิ่งแก่ยิ่งมันสิห้างสิหมายบ่ใช่ประเด็นสำคัญขอรับอาสาพาเอ้ยลงจากคานบอกคำเดียวสั้นๆหลงหักสาวเท่าแหงสาวเท่ายอดฮิตเครื่องฟิตสตาร์ติดง่ายข้าดองพอได้สิขายนามาแต่งได้เป็นลูกไผ่อีแม่คงดีใจแหงบ่ได้ตีทะเล แกล้งสาวเท่าดักเด้อ อักเธอลายเด้อสาวเท่าอักเธอลายเด้อสาวเท่าอยากได้เจ้าไปสอนบอลหากว่าทู่ขาดคู่ห่วมซ้อนห่วมซ้อนเอ้ยห่วมซ้อนห่วมซ้อนอย่ามาผีสิอาสาตำแหน่งปัญญาพร้อมยกให้เจ้าผู้งามสำเทาคอยแสนปลื้ม คอยแสนปลื้ม มีอยู่สองคนแล้วครับ สู้กันลองดูม.4 ครับ มักเสาเหล็กซีก็ได้ได้ไงได้สันเด้อ เห็นทุกอย่างก็ง่วงนำปะแป้ผู้หญิงในเครื่องแบบสาวนักเรียนม.ปลายอยู่ม.2น้องยังบ่ทันงามขึ้นม.3ก็ยังบ่ปานใด มาทบฟอร์มแบบบ่เกรงใจใครช่วยขาดบาดใจตอนเจ้าขึ้นม.4หน้าก็ดีหุ่นก็ดีชัดๆเป็นตะเบิงขนาดผ่านซุปตาทีวี กำลังกินกำลังนอนกำลังบอลได้กะสะบึงกระชากใจ สองตอนสี่ยามใส่ยินทุกทีผู้บ่าวแถวนี้พากันแก้ปากใส่ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ สาวม.4 ม.4ไว้ม.4 ม.4คงสิดีหากไอ้มีวาสนา ได้เจ้ามานั่งสนอันมอไซสิทาสิคอยจนเรียนจบม.ปลายสิหน่อยสิหลายสิขอใจคนดีมักสาวม.4สิได้บ่นอมักสาวม.4สิได้บ่นอ นะ เอ๊ะครับเชิญเลยนะครับ กินข้าวคำอย่างคือเป็นตาสังจังซี่จีบตั้งแต่ม.4อายยันมีคนมัก บ่ชิงสูงก่อนเทิมดอกน้องจีบแค่มองกูคงบ่ว่าอีหยัง ตอนเลิกเรียนอายเลิกงานทุกครั้งสิพาไปนั่งมอเตอร์ไซค์กิน ลม ไปไหมจ้าแม่จ๋าไปกับลูกดำไหมจ้า ถ้าไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะจ๊ะ สาวมสี่มสี่โอ้ยมสี่มสี่คงสิดีหากไอ้มีวาสนา ได้เจ้ามานั่งสนานมอไซสิพาสิคอยจนเรียนจบมปลายสิหน่อยสิหลายสิขอใจคนดีมักสาวมสี่สิได้บ่นอมักสาวมสี่สิได้บ่นอ นา กินข้าวกับหยังคือเป็นตาสังจังสีจีบตั้งแต่มสี่อายยันมีคนมัก บ่จิกสูงก่อนเหือมดอกน้องจีบแค่มองผู้คงบ่ว่าอีหยังน้องเลิกเรียนอายเลิกงานทุกครั้งสิพาไปนั่งมอเตอร์ไซค์กิน โล สาวมสี่มาแล้วครับสาวมสี่มาแล้ว จบแล้วครับเอาปรบมือให้ตัวเองครับโอ้มีแต่คนเก่งๆสนับสนุนโดยยำคุณแม่ที่มาจากชลบุรีด้วยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณลูกค้าครับที่มาเที่ยวชมงาน OTOP ในวันนี้ครับ มาชมงาน OTOP ของเราก็ อย่าลืมมาแวะให้กำลังใจศิลปินนะครับที่ชื่อดำดัสกรด้วยนะครับชอบผลงานเพลงไหนของผมขอกันได้ครับหน้าเวทีครับ อยากจะจับมืออยากจะถ่ายรูปนะครับเชิญด้านหน้าเวทีได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับฉีดยาเรียบร้อย <laughs> บางคนยาไล่สัตว์นะครับผมว่าเขามาไกล โอเคโอ้น่าแสดงว่าเป็น FC ดำดัสกรด้วยนะครับ เห็ดบวก ก็สาววันก่อนเนี่ยบ่าวดำไปเก็บเห็ดบวกมาทำป่นแบบอีสานบ้านเรานะครับมาลง TikTok แฟนๆ ท่านได้ดู TikTok ท่านก็ให้กำลังใจ วันนี้ก็มาดูกันตัวสดๆวันไปเห็นหน้าสดๆโดนจับมือคือหน้าตาดีคนในทีวีที่ว่าเพิ่นว่า ในทีวีบ่ดีกว่าครับเอง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณผู้จัดงานด้วยนะครับขอบคุณพี่ใหญ่ทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสผมดำดัสกรได้มาโชว์ตัว นะครับได้มาพบปะกับแฟนๆด้วยนะครับได้นำผลงานเพลงของเจ้าของมาว่าให้พี่น้องฟังนะครับ ไอ้หนุ่มไร่อ้อยไอ้หนุ่มกุดจับนะครับ จังหวัดอุดรธานี ลูกบัวลอได้ไหม ลูกบัวลอตะวันใส่เบ็ดมันหมันนี่ครับ รู้จักบัวนอใส่เบ็ดนี่เนาะ รู้จักบัวสาวเสือดำ รู้จักบัวคำว่าใส่เบ็ด โอเคโอ้คนบ้านเดียวกันบัวแม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาบ่ จังหวัดไหนครับ โอเคพอไกลกันเดี๋ยวเลิกร้องเพลงเดี๋ยวไปยามยาทางอุดรเนาะ ครับผมฟังผลงานเพลงต่อไปกันเลยนะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงที่ผมได้นำไปแข่งขันบนเวที เพชรตัดเพชร3 สีซีซั่น2เมื่อกี้นะครับจากใจเจ้าบ่าวครับผมหนึ่งผลงานเพลงช้าๆแต่มีความหมายครับ ครับผมขอบคุณครับเลย อายเป็นเจ้าบ่าวแต่ต้องถูกเมาว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรฟ้าผ่ากลางเว้นเมื่องัวไปเห็นคนมาอ่อน อู หนุ่มโลโซสภาพเจ็บปวดกำขวดเหล้าขาวเมา อยู่ข้างหู เอิ้นเจ้าของว่าบากคนสัวแสดงตัวว่าเคยเป็นแฟนเจ้า สาว แขกเรือในงานคือจังนัดกันหันมามองอาย มันหลายกว่าเสียใจหากเจ้าสาวอายเคยเป็นแฟนเขา ก่อนเมื่อแต่งก็เคลียร์เบิดทุกอย่างคือจอกมาบางผักขวัญข้างนอเจ้า อายตั้งใจมาเป็นเจ้าบ่าวได้เป็นผู้แย่งแฟนเขา สันบอ ขอกะขอแต่งกะแต่งขดองแพงตั้งหาก ถ้าน้องมีคนหา คือจังบ่บอกก่อนอายมา ขอ กำลังผูกแขนป้อนไข่ถึงป้อนขวดเหล้าใส่กลางงานเลยน้อง สรุปว่าอายเป็นคนผิดแม่นบ่ ที่พรากเจ้าสาวมาจากคนที่เพิ่นหัก กลั้นใจเป็นเจ้าบ่าวให้เกียรติเจ้าสาวรวมเข้าพา ขวัญ โอสายิ้มหวานหวานเพื่อให้งานผ่านได้คัก คัก บ่ได้ขนเงินมาปล้นเป็นเจ้าบ่าวอยากได้เจ้าสาวมาเป็นเมียด้วยฮัก จบงานแล้วขอเคลียร์อีกคักคักเจ้าบ่าวอกหักคนนี้พร้อม ถอนตัว ขอก็ขอแต่งก็แต่งขาดองแพงตั้งหากถ้าน้องมีคนหา คือจังบ่บอกก่อนอายมา ขอ กำลังผูกแขนป้อนไข่ถือบอลขวดเหล่าใส่กลางงานเลยน้อง สรุปว่าอายเป็นคนผิดแม่นบ่ ที่พรากเจ้าสาวมาจากคนที่เพิ่นหัก สรุปว่าอายเป็นคนผิดแม่นบ่ละสิเอาจังใดต่อ สิเอิ้นขวัญ หรือสิเอิ้นเขามา งาน ผ่านพ้นไปครับจากใจเจ้าบ่าวครับฝากแฟนๆด้วยนะครับเข้าไปติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าดำดัสกรขึ้นมาหมดเลยครับเพลงของดำดัสกรนะครับฝากแฟนๆกำลังใจผ่านยอดวิว นั่นคือกำลังใจที่ดีที่สุดของศิลปินในยุคนี้ครับ พร้อมที่จะเต้นอีกสักรอบไหมครับ ฟังเสียงกระลูแล้วกำลังมาดีเลยเนาะเอาจัดไปเลยครับจัดตามคำขอคุณแม่เอาคุณพี่ด้านหน้าเวทีแล้วกันนะครับคุณพี่คนสวย ตามหาน้องพรครับน้องพรมีไหมที่นี่น้องพร จากปลายปากกาของคุณครูสลาครับน้องพรลืมพี่นะครับ ละพรเอ้ยพร เจ้าคนสอนหัวใจอาย ให้หลงหักงมงายเราลืมอายให้ใจ หวน เจ้าก็บ่รู้ตนชายคนจนน้อหักแท้ ได้มาแพ้ดอกหัก อ่อน ทั้งหัวใจ ปะถือคอนเมื่อพรแต่งแฟนนี้ป่า คำอำลาเพียงคำกับบ่มี นอพรเอ่ย บัตรเชิญสักใบไม่มี มา คำล่ำลาสักคำไม่เคยได้ยินพอให้ข่าวมาเหมือนส่งยาพิษให้พี่กิน เจ้าตัดสินประหารใจพี่แล้วพรแค่โดนคนอื่นหยิบยืนชีวิตดีดีแฟนเดิมที่อยู่นางไม่อาทร ท่องสัญญา ว่ารักคนชื่อพร คนสะท้อนกลับมาน้ำตา ซึม คนเคยปลื้มผ่อนมาลืมกันมาลืมได้ง่ายๆคนเคยปลื้มผ่อนมาลืมกันมาลืมได้ง่ายๆแฟนสดทางอายเป็นหมันได้กักน้องแก่นเจ้าก็ล่อเพิ่นฟังตัวคนตามมัวซาละคอยค่อยๆนั่งคอยทางบาทจนเขามั่นเขากินเขาแต่งพอแห้งจังหูค่อยตู้กระบอกฟ้า พรแต่งงานที่โรงแรมชั้นหนึ่ง เขาลืมกระจายไปทั่วตำบลได้แฟนเป็นเสียเจ้าของร้านขายรถยนต์ นั่นคือเหตุผลให้พรลืมพี่ได้ ลงพอพี่ได้ยิน ข่าว ต้องอาศัยเล่าอยู่กับเขาเมางงง พรไม่รักก็น่าจะบอกตรง ตรง ปล่อยให้หลง หำหอนเชื่อพรลาย พรลืมพี่ลืมได้ลืมดีบ่มีเหยื่อใยตัวพรลืมพี่ลืมได้ลืมดีบ่มีเหยื่อใยตัวพรบ่เคยคิดว่าคำของเขาที่ผ่านมา คำสัญญาพรก็เป็นคนฟัง คำว่ารักน้องพรก็เป็นคนย้ำคำว่ารอน้องพรก็เว้าจำจำ ทุกคำพูดแล้วน้องพรก็ ลืมคนลืมไม่ซึมเพราะเขา ลืมคำแต่คนจำยิ่งจำก็ยิ่ง ซึม สุขเถิดนาน้องพรคนตั้งใจลืมชายหน้าซึมคนนี้ไม่มีค่าพอ เงินหนอพรแพงหลายล้าน เงินหนอพรแพงหลายล้านตัดความฝันแฟนเขาคือพี่ความรักพรสอนอายเธอนี้ เต็มที่รับบ่ไหวเจ้าสนใจแล้วไม่จำอดีตปล่อยพี่คิดจิตใจไว้ คิดถึงน้องพร บ่ลืมได้ มีแต่เสื้อดำกับเสื้อขาว มีน้องพรไหมครับหน้าเวทีนี่ครับ เอาไปต่อกันเลยครับ เพียง5 นาทีแล้วกลับมาใหม่นะขอบคุณครับ เขามีอะไรกันแล้วตามคำขอครับ เขามีอะไรกันแล้วสิ้นแววซะแล้วหัวใจของเรา สมองเบลอเลือนใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ข่าว ว่าเธอกับเขา ลึกซึ้งกันนึกคืนได้ เสียดายที่เคยพักดี5-6 ปีที่ล้มทุ่มเทกายใจ พอเขาเข้ามาคำสัญญาไม่มีค่าใดๆส่งที่พ้นทางใจทำได้ง่ายได้โน นา ใจเคยตั้งบัดเธอหันหลังก็เลยห่างพังมุน ใจเคยตั้งบัดเธอหันหลังก็เลยห่างพังมุน เข้ามาลุ้นมีบุญห่วมเจ้าลอยเข้าอยู่นำ อายทุกซ้ำได้นำจองของหายห่วงสัญญาได้กล่าวมามันครุง ตกหลุมรักนางจนตั้งตารอ แต่วันนี้โน ความรักพี่โดนจอดยาน ความดีที่เคยสร้างไว้พอเขาทิ้งไปพี่หมดความหมายเลยนางที่วิงวอนให้น้องยืนเคียงข้างรอเจ้าปิดทางหวังรักเกินสองเรา ใจรอเจ้า บัดเธอมีเขาก็เลยจ่อยเบิดทางใจรอเจ้าบัดเธอมีเขาก็เลยจ่อยเบิดทางควงเขามาสายตาเบิ่งอายละทำเยยและยัน เขาผู้นั้นละเมออยู่ถึงดาวยามใจเขาได้นั่งเก่าซึมเสือ เฝ้าชะเง้อแต่เธอไม่หันมองมา มันไร้ราคาเสียแล้วผู้หมดความหมาย ได้เพชรลืมพลอยได้เงินร้อยเงินบาทที่เนื้อไป รางวัลที่เธอมีให้ คือใจที่แสนเย็นชา เขามีอะไรกันแล้วสิ้นแววจะร้องให้เธอคืนมา ต้องยอมช้ำใจผู้หมดความหมายโดนหัวใจเธอค่า เป็นหนูลองยา มีค่าเพียงขั้นบันได ความหมายที่เคยมีกับเจ้า ความหมายที่เคยมีกับเจ้า บัดนี้เขาเอาอ้ายเป็นคน คือเขาสูญลืมคุณหักอายเหลือไว้ แค่หักคม แทบเป็นลมเมื่อได้ฟังข่าวเธอกับเขาเหมือนเงาเคียงไกลมีอะไรนึกเธอแยกออกที่ถูกน้องให้เป็นคนทาง เขามี อย่าง นอกกัน แล้ว ทำยังไงคุณแม่และคุณพี่ด้านนี้จะลุกขึ้นเต้นด้วยกันเนี่ยเนาะ มาครับมา อย่าให้เบ้าดำโดดไปที่ไซน่านี่นะ เอาไหมพี่เอาไหมเออไป เอาคุณพี่เสื้อแดงก่อนเอาก่อน สนุกด้วยกันนะครับป่า เจอแล้วว่ะ ความเป็นจริง นั่นเป็นสิ่งไม่ตายเรื่องของใจใครกันห้ามกันละนอ รักก็บอกคิดถึงก็บอกคือไอเห็นบอกตกหลุมรักเจ้าละนอเขาคือต่อให้ใจตรงกันความสัมพันธ์คบกันก็มาเนิ่นนานห่างไกลกันนับวันส่งลายไปหา คอยถามไทยที่เขาเราไปคือใจสั่งมา มีใจก็บอกไอ้มาสาพูดบางว่า รักมาตรง ตรงโอ้ยคนกรุงเทพใจไม่ใหญ่มันคนอุดรเนี่ยนะ ถ้าคนอุดรใจใหญ่เลยเนี่ย โปงใจไว้เธอหัวใจอดนเหลียวหัวปงใจไว้เธอหัวใจอดนเหลียวหัวเขาคือต่อคำว่าฮักจากเจ้าแค่เธอบอกแน่นะฮักไอ้บ้างก็บอกแน่เด้อสาวเป็นก้อนกันน้องก็แม่นใจเธอ ยอมรับสาว่าฮักอายสารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการใจคนลุ้นมันลุ้นอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกันมาสร้างความฝันร่วมกันสองเรา เว่าสาโนว่าอายอย่าให้ท่าดนหลายมันคือใจเขาหักเจ้าของทั้งหัวใจอายบ่มีไผไว้เพื่อสำรองผู้เดียวแข่งกันคือรองเราจะรับรองให้คำยืนยัน ฮักกันก็บอกกันเด้อล่ะฮักกันก็บอกกันเด้อล่ะวันตาเธอพร้อมเราไปเบาค่อยๆข้างหูก็ได้เด้อล่ะพี่ซีโร่บอกสะน้องบอกไอ้สะน้องบอกสะน้องบอกไอ้สะน้อง หัวใจมันรอ แต่ฉันนั้น ฮักเบาดำบัวครับฮักเบาดำบัว เอากันฮักขอเสียงดังๆเนี่ย บาดนี้มีแล้วบาดนี้คนฮักเบาดำ
เจเจมอทุกท่านนะครับ ผมดำดัสกรนะครับ ได้พาพี่น้องแฟนๆนะครับรับฟังผลงานเพลงจนมาถึงวินาทีของเพลงสุดท้ายโอ้คือเหมือนจะอำลาเลยว่ะ เพลงสุดท้าย เป็นผลงานเพลงที่ จะฝากแฟนๆนะครับ ก่อนที่จะอำลากับอุดรธานีนะครับขอบคุณ ประธาน OTOP นะครับของดีเมืองอุดรที่ให้โอกาสผมดำดัสกรและก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในงานครั้งนี้นะครับ ผมดำดัสกรก็ ฝากแฟนๆนะครับช่วยติดตามนะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับอาจจะเจอกัน ทางช่องวัน31นะครับ จะได้เล่นละครนะครับพี่ ก็ฝากแฟนๆด้วย เผื่อได้เห็นดำดัสกรไปเป็นพระเอกสักเรื่องหนึ่ง แต่กำลังหานางเอกอยู่ครับมีไหมนางเอกบ้าง ครับผมแล้วก็ฝากอีกหลายๆโปรเจกต์นะครับของซองเดอร์ค่ายสังกัดของดาวดำดัสกรด้วยครับตอนนี้ก็มีผลงานเพลงใหม่ๆนะครับที่ผลิตออกมาเพื่อแฟนๆนะครับแล้วก็ซิงเกิล ที่จะออกมาเร็วๆนี้ก็ฮักลาที่หน้าร้านซูชินะครับฝากแฟนๆช่วยกดติดตาม ช่องทางหลายๆช่องทางด้วยนะครับ ครับก่อนจากลาในวันนี้ผมขอฝากผลงานเพลงส่งท้ายนะครับเป็นผลงานเพลงที่ผมได้รับโอกาสจากคุณครูสลาคุณวุฒินะครับท่านได้แต่งเพลงนี้เพื่อผมนะครับเป็นผล